สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับจะพามาดูกับรถเข็นตัดหญ้าไร้สายรุ่นใหม่ล่าสุดอีกรุ่นนะครับสำหรับใช้งานตัดหญ้าในสนามหญ้ากว้างๆนะครับ ทำให้หญ้านะครับเรียบเนียนสวยเสมอกัน ที่สำคัญนะครับก็คือมีน้ำหนักเบา และเสียงตอนที่ใช้งานนะครับไม่ดัง แต่สำหรับรถเข็นตัดหญ้าไร้สายที่เอามาให้ดูในวันนี้นะครับเป็นของยี่ห้อ OSUKA รุ่น oclm415 โดยรุ่นที่ผมเอามาให้ดูนะครับจะเป็นรุ่นพร้อมใช้งาน ซึ่งก็จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่นะครับแล้วก็แท่นชาร์จ สำหรับแพ็กเกจของตัวเครื่องนะครับก็จะมาเป็นกล่องแบบนี้ อุปกรณ์ที่มาในกล่องนะครับก็จะมี คู่มือกับใบรับประกัน มือจับกล่องเก็บหญ้า ล้อรถเข็น ฝาครอบล้อ ตัวด้ามส่วนล่าง ตัวล็อกด้าม ประเก็นสกรูประแจแล้วก็กุญแจ safety แบตเตอรี่1ก้อน แท่นชาร์จแบตเตอรี่ กล่องเก็บหญ้า แล้วก็ตัวเครื่องนะครับกับด้ามส่วนบน สำหรับวัสดุของตัวรถเข็นนะครับก็จะเป็นพลาสติก ABS ทั้งหมด ตรงด้านข้างตรงนี้นะครับก็จะเป็นแผ่นใยนะครับสำหรับป้องกันพวกเศษหญ้านะครับเข้าเครื่อง ด้านบนนะครับก็จะเป็นด้ามจับนะครับสีเทา ด้านหลังตรงนี้นะครับก็เป็นฝาครอบท่อปล่อยหญ้าด้านหลัง ในส่วนของด้านหน้านะครับจะเป็นฝาครอบป้องกันน้ำกระเด็นเข้าแบตเตอรี่ ซึ่งแบตเตอรี่นะครับเราจะใส่ตรงนี้ ด้านข้างตรงนี้นะครับจะเป็นที่ใส่กุญแจ safety สำหรับป้องกันเด็กนะครับเอาไปเล่น เวลาที่เราใช้งานนะครับเราก็จะเสียบกุญแจลงไปแบบนี้ ด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นแกนสำหรับใส่ล้อ ส่วนล้อนะครับสามารถปรับระดับความสูงนะครับได้3ระดับ คือตั้งแต่25นะครับจนถึง65มิล ซึ่งความสูงนะครับสามารถปรับได้ทั้งด้านหน้านะครับแล้วก็ด้านหลัง ในส่วนของใบมีดนะครับจะมีหน้ากว้างในการตัดนะครับอยู่ที่32เซนติเมตร และตัวมอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์แบบ brushless นะครับไร้แปรงถ่านให้ความเร็วรอบนะครับอยู่ที่ 3,300 รอบต่อนาที และตัวฝาครอบนะครับเขาออกแบบมาช่วยลดการติดค้างของหญ้านะครับภายในเครื่องเวลาที่เราตัด ตัวด้ามส่วนบนที่มากับเครื่องนะครับตรงปุ่มสีแดงใหญ่ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม safety ซึ่งก่อนที่เราจะใช้งานนะครับเราจะต้องกดปุ่มนี้ก่อน สำหรับสวิตช์การทำงานนะครับจะเป็นแบบมือบีบ ซึ่งจะบีบมือเดียวนะครับหรือ2มือก็ได้ ในส่วนบริเวณด้ามจับนะครับเขาจะหุ้มโฟมมาให้นะครับทำให้เราจับนะครับสบายมือ ทีนี้เดี๋ยวเรามาประกอบกันนะครับโดยเริ่มจากการใส่ล้อก่อน จากนั้นนะครับก็ให้เราใส่ประเก็นลงไป แล้วก็เอาเหล็กตัวนี้นะครับเสียบเข้าไปในรูตรงแกน แล้วก็เอาฝาครอบนะครับปิดเข้าไป ให้เราทำแบบนี้นะครับทั้ง4ล้อ ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ต่อไปเราก็จะเอาด้ามส่วนล่างนะครับ มาต่อเข้ากับตัวเครื่อง โดยเสียบเข้าไปนะครับ ตรงช่องตรงนี้ทั้ง2ด้าน เมื่อเราเสียบลงไปแล้วนะครับ ให้เราหมุนรูของด้ามนะครับ ตรงกับรูของตัวรถตรงนี้ จากนั้นก็ให้เราขันสกรูนะครับ ให้แน่น แล้วก็ทำแบบนี้นะครับ ทั้งสองข้าง ต่อไปนะครับ เราจะเอาด้ามส่วนบนนะครับ มาต่อ โดยเราจะเอาสกรูนะครับ ใส่ที่รูตรงนี้นะครับ ทั้งสองด้าน แล้วก็เอาด้ามส่วนบนนะครับ มาใส่ แล้วก็ใส่ตัวประเก็นนะครับ เข้าไป แล้วก็เอาตัวล็อกด้ามนะครับ ใส่เข้าไป แล้วก็หมุนนะครับ ให้พอดี อีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ให้ทำแบบเดียวกัน ก็จะได้ประมาณนี้ครับ สำหรับการพับเก็บนะครับ ให้เราง้างตัวล็อกออกนะครับ ทั้งสองด้าน แล้วก็พับลงมาแบบนี้ครับ ก็จะได้ประมาณนี้ สำหรับกล่องเก็บหญ้านะครับ เราจะประกอบมือจับนะครับ ลงไปก่อน จากนั้นก็เอาชิ้นบนกับชิ้นล่างนะครับ มาประกอบกัน แล้วก็ค่อยๆกดนะครับ ตามตัวล็อกให้ครบทุกตัว เราก็จะได้กล่องเก็บหญ้าแบบนี้ครับ สำหรับความจุของกล่องเก็บหญ้านะครับ จะอยู่ที่ 28 ลิตร การเอาไปใส่กับรถเข็นนะครับ ก็แค่เรายกฝาครอบท่อขึ้น แล้วก็เอาตัวกล่องนะครับ เสียบเข้าไปในร่อง แล้วก็ปิดฝาครอบลง เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ การปรับระดับความสูงของล้อนะครับ เราจะดึงแกนล้อนะครับ เข้าหาตัวนะครับ แล้วก็ปล่อยเข้ากับล็อกตามที่เราต้องการ สำหรับด้านหลังนะครับ เราก็จะทำแบบเดียวกัน แบตเตอรี่ที่มาในชุดพร้อมใช้นะครับ เป็นแบต Ultracell Plus นะครับ รุ่นใหม่ ขนาด 20 โวลต์นะครับ 4 แอมป์อาวร์ ด้านหลังนะครับ จะมีปุ่มเช็คปริมาณแบตเตอรี่นะครับ คงเหลือ ตัวแบตนะครับ เป็นแบบ Multi Power Plus สามารถใช้กับเครื่องมือช่างของ OSUKA นะครับ ได้ทุกรุ่น ต่อไปเดี๋ยวเราไปลองใช้กันดูครับ เริ่มจากใส่แบตเตอรี่ แล้วก็เสียบกุญแจ safety ลงไป พอเราตัดหญ้าจนเต็มกล่องแล้วนะครับ เราก็แค่ถอดกล่องออกมานะครับ แล้วก็เอาหญ้านะครับไปเททิ้ง สรุปหลังจากที่ทดลองใช้มานะครับ ตัวรถเข็นนะครับมีน้ำหนักเบาแล้วก็เคลื่อนย้ายสะดวก ในเรื่องของการตัดหญ้าสนามนะครับ ถ้าพื้นที่เท่ากัน ตัวรถเข็นตัดหญ้านะครับ ตัดได้เร็วกว่าแบบเครื่องตัดหญ้าแบบถือ แบตเตอรี่ 4 ml ที่มาในชุดนะครับ สามารถตัดหญ้าได้นะครับ ประมาณ 120 ตารางเมตร และสำหรับราคาตัวเครื่องพร้อมกับแบตเตอรี่ 4 ml นะครับ ราคาโปรโมชั่นเปิดตัวนะครับอยู่ที่ 4,190 ส่วนราคาโปรโมชั่นหน้าร้านนะครับ แนะนำให้ดูในลิงก์ที่ผมทิ้งเอาไว้ด้านล่าง สุดท้ายนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ในคลิปหน้าจะพบกับสาระอะไรก็อย่าลืมกดติดตามและกดไลค์ช่อง Micicon DIY กันนะครับ